วีรบุรุษรั้วของชาติ ผู้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินไทย ฟังทางนี้ครับ วันนี้หัวใจของทหารกล้าพองโตด้วยความปลาบปลื้มที่สุด เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกร เสด็จพระราชดำเนินให้กำลังใจเหล่านักรบถึงขอบเตียง สวัสดีครับคุณผู้ชม ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้เรามีเรื่องราวสุดประทับใจ ที่จะทำให้คุณต้องหลั่งน้ำตาให้กับความกล้าหาญของทหารไทย เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกร เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ทรงมีพระประสงค์แน่วแน่ เสด็จไปเยี่ยมอาการพี่น้องทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากการปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชา วินาทีที่พระองค์เสด็จเข้าสู่หอผู้ป่วยวิกฤต หรือ ICU ทรงทอดพระเนตรอาการทหารบาดเจ็บสาหัส3นายอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่แค่การเยี่ยมตามธรรมเนียมนะครับคุณผู้ชม แต่พระองค์ทรงพระราชทานสิ่งของที่ทรงจัดด้วยพระองค์เอง ร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา มอบให้กับครอบครัวทหารกล้าด้วยพระหัตถ์ นี่คือสายใยความห่วงใยที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พระองค์ยังเสด็จต่อไปยังหอผู้ป่วยราชการสนาม ส่งเยี่ยมทหารอีกกว่า 67 นาย ทุกคนคือลูกผู้ชายตัวจริงจากกองทัพภาคที่ 2 ที่ไปยืนประจันหน้าข้าศึกเพื่อพวกเรา และรู้ไหมครับ ทหารไทยเราใจเด็ดแค่ไหน แม้ร่างกายจะบาดเจ็บ แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าหายดีเมื่อไหร่ จะกลับไปถือปืนปกป้องอธิปไตยของชาติทันที ฟังแล้วเป็นไงครับ หัวใจมันพองโตไหม ความเสียสละนี้เพื่อใคร ก็เพื่อความสงบสุขของพวกเราประชาชนคนไทยทุกคนไงครับ พระปฏิสันถารที่อบอุ่นและเป็นกันเองของพระองค์ท่านในวันนี้ คือน้ำชโลมใจที่ทำให้ทหารกล้ามีกำลังใจสู้ต่อ ความซาบซึ้งใจนี้มันล้นปริจนบรรยายไม่ออกจริง ๆ ครับ ส่งกำลังใจให้รั้วของชาติใต้คลิปนี้กันหน่อยครับ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดเดือด สุดประทับใจแบบนี้ นิ้วโป้งขวาอยู่ไหน กดให้ยับ ทั้งปุ่มไลค์ทั้งกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ให้ขึ้นใจ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ